ขณะที่โกคูและโกฮังกำลังบิน โกฮังจะไปชวนพิคโคโล ส่วนโกคูจะไปพบกับเดนเด้ แต่สังเกตเห็นการระเบิดในเมืองใกล้เคียง เขาใช้การส่งสัญญาณแบบทันทีเพื่อสัมผัสว่าใครอยู่ที่นั่น ซึ่งกลายเป็น Buu นั่นเอง ในขณะเดียวกันบนโลกอันศักดิ์สิทธิ์ของไคโอชินในจักรวาลที่ สิบเอ็ด ไคได้เรียกไคโอชินจากทุกจักรวาลในรูปแบบการประชุมทางไลน์ไคขอร้องไม่ให้ใครคนอื่นๆพูดถึงข้อกำหนดการทำลายล้างจักรวาลต่อผู้อยู่อาศัย กลัวว่าจะทำให้เกิดความแตกตื่น โกวาสไคโอชินแห่งจักรวาลที่สิบเห็นด้วย แต่ถามว่าทำไมชินไคโอชินแห่งจักรวาลที่เจ็ดถึงไม่มาประชุมด้วย ไคตอบว่าเขาไม่ได้เชิญชิน เนื่องจากศึกประลองพลังเป็นความคิดของจักรวาลที่เจ็ดมาตั้งแต่แรกโรไคโอชินแห่งจักรวาลที่เก้าตะโกนว่าเสียเวลาเปล่า และไคเตือนเขาว่าเรากำลังประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ โรไม่ว่างเพราะเขากำลังรวบรวมนักสู้จึงออกจากการประชุมไป เปลและเยไคโอชินแห่งจักรวาลที่สองและสามตามลำดับ เริ่มโต้เถียงกันเกี่ยวกับระดับสติปัญญาของจักรวาล และวิธีที่เปียวคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันในศึกประลองพลัง พวกเขาทั้งคู่ถูกไข่ปิดปากเงียบ และคุรุไคโอชินแห่งจักรวาลที่สี่ใส่ร้ายว่าพวกเขาแสดงอัตตาออกมาไคแนะนำให้ไคโอชินทั้งหมดร่วมมือกันเพื่อขอให้เซนโอพิจารณากฎการทำลายล้างจักรวาลเสียใหม่ เพื่อให้พวกเรามีโอกาสที่จะยกระดับมนุษย์ในจักรวาลให้สูงขึ้น พวกไคโอชินเห็นด้วยแต่ทุกคนก็ตระหนักดีว่าเซนโอได้ตัดสินใจแล้ว และหากเซนโอไม่พอใจนั่นหมายถึงการลบล้างทันที ไคโอชินทั้งหมดออกจากระบบในขณะที่พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการรวบรวมนักรบ และไคตกลงใจกับความคิดที่ว่าจักรวาลของเขาจะต้องชนะ เพราะเขาเชื่อว่าที่นี่เป็นที่อยู่ของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด กลับมาบนโลกโกคูพบว่ามิสเตอร์ซาตานกำลังช่วยบูฝึกวิชา เนื่องจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ศึกกระชับมิตรเซนโอ บูจึงลดน้ำหนักและมีรูปร่างที่ผอมลงมาก บูบอกโกคูว่าเขาสนุกกับการเล่นกับมนุษย์หมามาก และตื่นเต้นที่จะได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าในการแข่งขัน มิสเตอร์ซาตานถามว่าโกคูต้องการที่จะต่อสู้กับบูไหมโกคูก็ตอบรับอย่างกระตือรือร้น มิสเตอร์ซาตานจะใช้กฎการแข่งขันที่ว่าใครก็ตามที่ออกนอกบ้านก่อนจะเป็นผู้แพ้ โกคูและบูเริ่มต่อสู้อย่างสูสี บูแข็งแกร่งขึ้นและเร็วขึ้นมาก บูตื่นเต้นกับการกำจัดทุกคนในการแข่งขัน ทำให้มิสเตอร์ซาตานและโกคูเตือนว่าการฆ่านั้นขัดต่อกฎ เราต้องเคาะคู่ต่อสู้ออกจากเวที บูต่อสู้ต่อไปโดยโจมตีโกคูโดยการระดมยิงคิบลาสอย่างไม่รู้จบ และในขณะที่โกคูกำลังยุ่งอยู่กับการเบี่ยงเบนพลัง บูก็โจมตีและผลักโกคูลงไปที่พื้นออกนอกบ้าน บูชนะการแข่งขัน โกคูชมเชยกลยุทธ์ของบลูที่น่าประทับใจมาก มิสเตอร์ซาตานบอกโกคูว่าอย่าหลุดออกจากเวทีง่ายๆในการแข่งขันจริงนะ โกคูบอกมิสเตอร์ซาตานว่าเขาชวนคุริลินและหมายเลข สิบแปด ได้สำเร็จ และตอนนี้ก็จะออกไปตามหาหมายเลข สิบเจ็ด เมื่อโกคูบินออกไป บูบอกว่าเขาเหนื่อย ง่วงนอน แต่มิสเตอร์ซาตานจะไม่สามารถพักผ่อนได้ง่ายๆ จนกว่าศึกประชันพลังจะสิ้นสุดลง ในขณะเดียวกันในจักรวาลที่ สิบเอ็ด ทัปโปปรากฏตัวและพูดคุยกับนายพลของไพรทรูเปอร์คาเซรัน ซึ่งถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่ศึกกระชับมิตรเซนโอ จากนั้นพวกเขาก็ถูกเรียกให้ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่โจมตีบนดาวดานดอน และพวกเขาก็นั่งยานเพื่อมุ่งหน้าไปที่นั่น ในจักรวาลที่ หก แชมป้าเรียกประชุมเทพแห่งการทำลายล้างหลังจากพบข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมของไคโอชิน มอสโค เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างแห่งจักรวาลที่ สาม ถามว่าทำไมแชมป้าถึงไม่เชิญบิรุตคิเทล่าแห่งจักรวาลที่ สี่ กล่าวว่าเราควรปล่อยบิรุตออกไปเนื่องจากจักรวาลของเขามีมนุษย์ที่ทำให้เกิดการแข่งขันนี้ขึ้นมา วาโดสแย้งว่าทุกคนควรเป็นหนี้บุญคุณของโกคู เพราะถ้าเขาไม่แนะนำให้มีการแข่งขันประลองพลัง จักรวาลระดับล่างก็จะถูกลบไปแล้ว และวิธีนี้ทำให้เรามีโอกาสต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเป็นอย่างน้อย ซีดราจากจักรวาลที่ เก้า และรัมชีจากจักรวาลที่ สิบ แสดงเจตจำนงที่ไม่ดีต่อโกคู และทัศนคติที่งี่เง่าของเขาที่มีต่อเซนโอ เฮเลสแห่งจักรวาลที่สองเรียกโกคูว่าน่ารักดี เบลมอสแห่งจักรวาลที่ สิบเอ็ด มั่นใจว่าจักรวาลที่ เจ็ด จะไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับนักสู้ของเขาได้ บนดาวดันดอน อาราเน่และโดราคิยันกำลังอาละวาด ไดสโปแห่งไพรทรูเปอร์ปรากฏตัวและต่อสู้กับอาราเน่แบบตัวต่อตัว แต่ติดกับดักของมันก่อนที่จะถูกกิน เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากท็อปโปและคาเชรัน ไดสโปรวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมโพสท่าร่วมกับท็อปและคาเซรัน ซึ่งเปิดฉากโจมตีใส่อาราเน่และเอาชนะมันได้ ท็อปโปโยนโดรากิยันเข้าไปในปากของอาราเน่ทำลายพวกมัน บนยานท็อปโปบอกทีมของเขาเกี่ยวกับศึกประลองพลัง พวกเขาตกลงที่จะรับสมัครสมาชิกไพรทรูเปอร์จากดาวเคราะห์ดวงอื่น รวมถึงจีเรนซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ ที่วังพระเจ้าโกคูได้พบกับเดนเด้และมิสเตอร์โปโป เดนเด้รู้เกี่ยวกับการแข่งขันแล้วจากการดักฟังการสนทนาระหว่างบิรุตและชิน ในจักรวาลที่ หก ฟูวะพึ่งพาแชมป้าเพื่อคัดเลือกนักรบที่ทรงพลัง แชมป้าและวาดอสตัดสินใจเลือกแคปเบ้ก่อน วาดอสจึงโทรหาเขาด้วยไม้เท้าของเธอ แชมป้าตะโกนเรียกแคปเบ้เพื่อหาชาวไซย่ามาเพิ่ม โดยเฉพาะบางคนที่แข็งแกร่งกว่าเขา โกฮังเผชิญหน้ากับพิกโกโลซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่บนยอดเขา พิกโกโลจะฝึกร่างกายที่อ่อนแอของโกฮังอีกครั้ง และโกฮังก็ยอมรับ โกคูถามเดนเด้ว่ารู้ไหมว่าหมายเลขสิบเจ็ดอยู่ที่ไหน และเดนเด้บอกว่าเขาอยู่บนเกาะทางตอนใต้และเสนอจะพาโกคูไปที่นั่นด้วย เหลือเวลาอีก สามสิบเจ็ด ชั่วโมงจะถึงศึกประชันพลัง